สบายดี FC มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งนำกันปลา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  หลานชายมาแต่ไหลมองมาเบิ่งปลาเด้อมาเบิ่งปลาเด้อ อันนี้ก็คือปลา หากเอาขึ้นมาไม่ไหม ขอจับออกนี่เด้อขอจีกมองนี่เด้อพี่น้องป้องปาย นี่แม่นๆเพียงแท้อันนี้ เอาขึ้นมาไม่ไหม มองจากเส้น มองสี่เส้น กองกุ้นพุ่นจนบ่มีตามองพี่น้อง ไหลล่องลงมาแต่เหนือผู้ลงมาฮอดท่าเฮือนดดกูขึ้นมาม้วนขึ้นมาเลย จักตอน มองสองตอนหนึ่งได้นี่ขั้นแม่นห้าตอนอะไรเต็มมองห้าตอนเลย อันนี้ขั้นสองตอน
เว้านะบ่แซ่บ
เว้านำโทรศัพท์นี่แหละ
ว่า เว้าคักแน่แท้
เอาเว้าข้างแน่เลยเนาะของแท้ของจริง
มีนวล
อันนี้ของสดๆยังบ่ได้ตัวไผ่นี่เนาะโอ้ยทาเล็บใหม่ๆสีเล็บสีออกแล้วพี่น้อง ค่อยบ่ายลิ้นซื่อๆเด้อค่อยปลดบ่เป็น ก็ยันสีเล็บค่อยออกมาพี่น้องป้องปายมาปิดตาซ้อยกันเด้อ ได้อยู่ประมาณ20 โล
เมื่อนั้นก็เห็นบักเละสอนรถมาปะ โอ้ยเนาะ
ได้ประมาณ20 โลนี่น้ำหนักติดทั้งมอง คนปิดมาลำตำไต หลายหลายหลายคนปิดยังอีก3 ตอนอยู่ลุ่มน้ำของยังเอามาเท่าละน้อย
อ้าวที่ว่ามันซ้อม
แช่น้ำไว้สักก้อนมันสิเน่าเพิ่นว่าเนาะ เคี่ยวปิดเคี่ยวปิดเอาไปขายพี่น้องปงปายมาเด้อมาเบิ่งน้ำกันอันนี้ปลาน้ำของ สดๆเลยของแท้
จักสิได้หัวห่างมาก็ได้
ของแท้ของแท้
ดูบักไหลมันจะแตกเลยกับ
ปิดปลาปลามองสี่เซนผู้ดีปิ้งพวกเจ้า ปิ้งปลาตำมักทั่วแล้วก็ส้มพักกุ้มส้มพัก
อยู่เร็วกลาง
กาด
โอ้แล้วนี่บ่
เซฟขนาดนี้นี่แล้วก็ตำมะฮุ่งเผ็ดเผ็ด
ฮะ
คือว่า
มีกกมือผู้
ความแซ่บนี่บ่ได้น้อยหน้าของไผ่เลยเด้อบ้านนาเมืองเมืองตะแคแข่งขมวนปลาสดๆฮ้อนๆพึ่งออกให้เบิ่งแน่พึ่งมองออกให้แน่ค่อยย้านสีเล็บค่อยออกนี่พี่น้องนี่ย้านสีน้อยย้านสีเล็บออกปิดน้ำเพิ่นบ่ได้
เอานี่
ปิดเป็นอยู่เห็นว่ากันแต่ว่าย้านสีเล็บออก
ป่าสี่เส้นที่
อันนี้ปลา มองสี่เซน ได้อยู่จากเครื่องกระซ้ำนี่แหละคันปิดแล้วเนาะ
ว่าแม่ปีนี่มันจะจวด
ปิ้งกับมันจะจวดและปลาน้ำคลองบ่แม่นปลาเซ่ปลาบึงปลาหนองได้บ่แม่นปลาเลี้ยงปลาสดๆปลาน้ำคลองปลาเกิดจากธรรมชาติ บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารปลาน้ำโขงเด้อพี่น้องมามามา
เอาเพชรตั้ง
นี่ หัวขาวหัวดำหัวดอนมีเมิดมาปิดป่านี่แหละยังบ่เสื้อบ่อนี่น้ำโขงเนาะนี่นี่นี่น้ำของ เอาขึ้นมาใหม่ๆลุงตาแล้วก็มามาตามาปิดป่า ได้แต่ยืนเว้าได้มาได้ มันบ่แล้วได้นี่ยังอีก5 ตอนเต็มอยู่แบบนี้เลย น้อยมาเฮ็ดเล็บผู้ดีบังเอิญมาเห็นเพื่อนเราเอาหลานชายเอาปลาขึ้นมา มีแต่สิขอเมื่อกินแล้วบ่มีเงินซื้อเฮ็ดอะไรบาทนี่เงินก็เฮ็ดเล็บหมดล่ะ เอาเพิ่นว่าตาเว้าสิให้ค่อยส่งตัวให้ได้สิกินหมด ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ปิดยังบ่แล้วนี่พี่น้อง
ตายวัน
มาเด้อมาเด้อ
อย่าลงไปนะบักไอ้
พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันอันนี้ปลาน้ำของ
ตายคัก
พี่น้องเอ๋ยแล้วเคี่ยวแล้วแล้วเคี่ยวเอามาปิดอีกยัง3 ตอนกองอ้วกยวกยายนี่ก็จะแค่หยังแต่ชั่วโมงหนึ่งหาก็ได้โตเดียวพี่น้องเบิ่งแน่
หาได้ส่ง
นี่ อาหาก็ได้2 โต ค่อยถ่ายคลิปได้4 นาทีเลยไดเจ้าหาก็ได้2 โต
โยม
มาเด้อมาเด้อของแท้ของจริงปลาน้ำของปลาสดๆเอาขึ้นมายังดิ้นแดบๆๆๆอยู่ ค่อยบอกเราว่าเจ้าสุดินเจ้าถึกมองแล้วเราก็หยุดเลยเราบ่ดินเนาะ ปิ้งปลาตำมักทั่วแล้วก็ตำมะฮุ่งเผ็ดๆผักกาดส้มพี่น้องกินปิ้งกับนี่เลยเอาเต่ามาย่างค่านี่เลยเนาะเซฟๆยั่วๆโอ้ยน้ำลายไหลออกมา
มาเสีย
ปลาปลาปลา
ไปอย่าไป
ไปทางใดอันนี้ฉันละงง
มาเด้อมาเด้อ มาซอยแน่
คนปิดปากคน
คลิปนี้น้อยขอโจ้ไว้นี่ก่อนนี่ก่อนเด้อปิดป่าซอยเพิ่นก่อน
บอกเพิ่นนะแม่อยู่บ้านนาเมืองค่ะ
ถ้าว่าผิดพลาด ขออภัยเด้อถ้าผิดพลาดประการใดในการไล่ลงคลิป
บอกเพิ่นนะแม่บ้านนาเมืองป่าบ้านนาเมือง
เด้ บ้านน้ำเมืองเด้อพี่น้องบ้านน้ำเมืองเมืองท่าแขกแขงขมวนอยู่บ้านน้อยที่เคนี่แล้ว
บ้านทักเมืองท่าแขกแข็งแรง
แข่งขมวนแข่งแหงว่าซันพังตะเว้าหลายปิดในป่านั่น ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดน้อยที่เคขออภัยเด้อทุกคนเด้อ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ แน่เบิ่งกองแน่เห็นว่ากับพังแต่ปิดตะป่า บ๊ายบายพี่น้องโป้งไป
ยิ้มแล้วเห็นป่าแหละ
มาเอาผู้ไหลก่อนความมาหาล่อ โอ้ยความมาหาล่อสุดยอดความนวดบ่มีบ่อนตินะบ้านนะเมือง ค่อยเพียงมามักแท้คนมีหนวดเนี่ยสร้างที่สุดในโลก <laughs> พี่น้องพ้องไปบ๊ายบาย3 เทื่อบ่ายเลยยังบ่จบจักเทื่อ